โอเค ประมาณนี้พอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับ Most M-202 นะครับ ก็มีมันเข้ามาเรียบร้อยลงตัวแล้วนะครับ จัดสต็อกเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะมีสีไม้อ่อน แล้วก็สีตัวนี้สีมะฮอกกานี ไม้อ่อนมันจะเป็นไม้หน้า spruce นะผมต้องบอกก่อนว่า ใครที่หากีตาร์ทรง dreadnought ที่เป็น all solid มะฮอกกานีครับ ก็คือเป็นมะฮอกกานีทั้งตัวนั่นเอง หน้าข้างหลังเนี่ย ผมจะทำก็เบื้องต้นก็จะมีแค่รุ่นนี้นั่นแหละนะครับ ที่เป็นทรง dreadnought แล้วก็ all solid มะฮอกกานี สำหรับแต่ถ้าเกิดเป็น all มะฮอกกานี all solid มะฮอกกานีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว M03 แต่ถ้าเกิดเป็นทรง dreadnought จะมีแค่รุ่นเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ M202 ตัวนี้ถ้าโป่งธรรมดาผมปิดให้ก่อน ถ้าโป่งธรรมดามันจะอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ เป็นไม้แท้ทั้งตัวมีปรับโฉมมาใหม่เรื่องคอนะครับ คอหลังใช้เป็นซาติน เห็นไหม ปรับโฉมมาใหม่นะฮะเห็นปะ เห็นไหมว่ามันเป็นซาตินเห็น ก็สัมผัสดีนะ ก็ประมาณนี้อย่างอื่นก็ยังคงเดิมเหมือนเดิมนะครับลงตัวรายละเอียดเหมือนเดิม โป่งธรรมดามันจะอยู่ที่ 5,500 บาทแต่ก็ตัวเนี้ยผมเอาไปติดตั้งไฟฟ้ามาจริงๆตัวเนี้ยของลูกค้ามันมีออเดอร์มาผมก็เลย set up แล้วเอามาเล่นให้ฟังก่อน ถ้าติดตัวนี้ด้วยมันจะอยู่ที่ เพิ่ม 2,000 จะอยู่ที่ 7,500 นะครับเป็นระบบ Transcoustic Most M4Pro เป็นตัวที่ดีที่สุดของผมแล้วนะครับสำหรับระบบไฟฟ้า M4 เอ้ยมีที่มีลำโพงในตัวนะ มันพอเวลามันเป็นมะฮอกกานีอ่ะ มันตั้งสายก่อน มันจะไม่ได้สว่างมันจะมีความนุ่มนวลมากนะครับ มันจะนุ่มๆหนาๆ อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะเอาลองดูเสียงสดมัน เนี่ยแหละโอเค ลงตัวนะครับลองดูแล้วกันลองใครที่กำลังหา กีตาร์ all solid ที่เป็น all solid mahogany ทรงนี้อยู่ผมจะมีแค่แบบเดียวอยู่อนาคตอาจจะเพิ่มทรงหรือว่าเพิ่มรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ all solid mahogany ที่เป็น Dreadnought มีอันเดียว วันนี้ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะวันนี้เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนหยิบเข้ามาเล่นนี่แหละเอ๊ะมองไปมองมา เฮ้ยเรามี <laughs> Dreadnought แค่ all solid mahogany แค่ทรงนี้แค่รุ่นเดียวนะฮะนึกไปนึกย้อนไปมาก็มี GA แต่ว่าแยกรหัสรุ่นเป็น M03 ผมก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะ M03 เดี๋ยวเพิ่มทรงแม่งเลยเพิ่มเป็น OM ไปเลยเป็น All Mahogany ปีอย่างน้อยให้มีสัก3ทรงไว้ผมก็เลย เมื่อเช้าก็เลย แชทหาโรงงานเรียบร้อยโรงงาน M โรงงานที่ผลิต M03 จะเพิ่มทรงละ <laughs> ด้นสดนะฮะ ก็จะได้มีครบทั้ง3ทรงแต่ว่า Dreadnought จะมีแค่รุ่นนี้นะฮะก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับโอเคสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ฮะโป่งธรรมดา 5,500 บาทเนี่ยจะมีเป็นกระเป๋าแถมมี capo มีสายสะพายมี pick ให้แต่ถ้าเกิดเป็นระบบไฟฟ้ามันก็จะมีสายแจ็คแถมเพิ่มให้ นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันผมเบื้องต้นผมจะมีระบบไฟฟ้า2แบบอันนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับเล่นเวทีก็ได้ ไลฟ์สด ไลฟ์สดได้นะครับไลฟ์สด TikTok ได้ไลฟ์เสียบเข้า คือได้หมดเลยได้หมดเลยสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเกิดใครแบบ เล่นเวทีจ๋าๆเลยใช้งานกลางคืน แล้วก็ต้องต่อเข้ามิกเซอร์หรือว่าต้องต่อเข้า sound card อะไรเงี้ยมันจะมีตัว M2 แล้วก็เป็นสายอนุรักษ์ไม่อยากเจาะไม้เลยไม่อยากทำลายมันไม่อยากเจาะมีรูก็จะมีตัว M2 นะครับแล้วเร็วๆนี้พบกันกับตัว M3 นะ M3 มาใหม่ผมไม่บอกหรอกเดี๋ยวรอของมาก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ